มาดูแพทเทิร์น ตัวนี้นะคะ แพทเทิร์นเสื้อแขนเลยทรงโบราณ KL02 นี่เป็นรหัสสินค้านะ เป็นแขนยาวนะคะตัวนี้ ตัวอย่างจะเป็นตัวนี้นะคะขยายให้ดูนิดนึง ก็จะประกอบด้วยชิ้นหน้าชิ้นหลังไม่เห็นชิ้นหลังอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็จะมีปก มีแขนนะคะมีแขนตรงนี้ตรงนี้ต่อ ตรงนี้ต่อนะคะ ชิ้นหน้าก็จะมี ชิ้นสาบหน้า เป็นลิ้น สามารถแซกลังกระดุมหรือไม่แซกก็ได้ถ้าไม่แซกเราก็ติดกระดุมแปะกระดุมแปะกระดุมแปะด้านในนะคะเหมือนตัวอย่างนี้ก็จะติดกระดุมแปะกระดุมแปะกระดุมแปะนะคะ ตรงนี้ก็จะ เล่นลายแล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลย ปกจะใส่อยู่ระหว่างสาบนะคะไม่ได้ใส่ที่รอยต่อ ขยายอีกหน่อย <laughs> ขยายอีกหน่อยใส่อยู่ระหว่างสาบแบบนี้นะคะ จะกินสาบเข้ามานิดนึง <coughs> หรือถ้าใครเข้าไม่เป็นมันเข้ายากก็ใส่ที่สาบก็ได้แต่ต้องตัดปกออกนะคะตัดตรงนี้เลยตัดโชว์ออกไปนะคะมันก็สั้นขึ้น แล้วก็ใส่ไปที่รอยต่อได้นะคะ เดี๋ยวต่อไป <coughs> โทษ ต่อไปมาดูที่ตัวแพทเทิร์นนะ ตัวแพทเทิร์นก็จะประกอบทั้งหมด6ชิ้นนะคะ ก็จะมีชิ้นหน้าตรงนี้ ชิ้น แล้วก็ชิ้นสาบหน้าอันนี้ชิ้นสาบหลบแล้วก็นี่ชิ้นหลังอันนี้แขนนะคะนี่ปกนะ ชิ้นหน้าเนี่ยก็จะตัดผ้า2ชิ้นเนาะ เวลาเราประกอบกันเราก็จะประกอบกับ ชิ้นสาบตัวนี้ ชิ้นสาบกระดุมตัวนี้ขยายอีกหน่อย ขยายมา ขยายมา ตรงนี้เป็นกลางหน้านะตรงนี้เป็นกลางหน้า ตรงนี้ กลางของอันนี้คือกลางหน้าตรงนี้จะเป็นตะเข็บนะคะเราก็เอาต่อกัน นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่หม่องดูอีกก่อนว่ามันใส่ คอตรงไหนกันแน่ ใส่อยู่ระหว่าง สาบนะคะ เดี๋ยวแม่หม่องเช็คแพทเทิร์นให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตรงเนี้ย ถ้าใส่อยู่ระหว่างสาบตรงเนี้ยมันจะมีรอย ในรูปนี้มันไม่เห็นมันจะมีรอย mark สำหรับใส่ปกอยู่ตรงเนี้ย เลยกลางหน้ามาทางนี้นิดนึงแบบนี้นะคะ เวลาเราจะประกอบตัวนะคะให้เรา เย็บกลับสาบนี้ก่อนเย็บกลับจาก ชายเงี้ยเย็บตัดปุ๊บมาตรงนี้เราก็เย็บกลับเหมือนกันค่ะเย็บปื๊ดมานี่ มาถึงตรงเนี้ยตรงที่มี mark นี่เราก็เย็บหักขึ้น หักขึ้นแล้วเราก็ตัดมุม ตัดขีบ แล้วเราก็ พับออกมาเราก็กลับออกมาแล้วเราก็ใช้ ตะเข็บนี้กับตะเข็บนี้ต่อกันนะคะ มันก็จะเป็นระหว่างช่วงนี้จะถูกเย็บกลับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ใส่คอมาถึงตรงรอย mark ตรงนี้ นะคะ ส่วนเมื่อเราประกอบชิ้น นี้กับชิ้นนี้เสร็จแล้ว เราก็เอาสาบตัวเนี้ยมาหลบ อันเนี้ยเนี่ยเอาย้ายมาหลบ สาบตัวนี้นะคะ หลบเข้าไปด้านใน นะ ส่วน นี้เป็นชิ้นหลังนะเราจะตัดสันทบนะ รวมตัดทั้งหมดแค่1ชิ้นก็คือตรงนี้จะเป็นสันทบผ้า ในแพทเทิร์นจะแผ่สันทบให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้เป็นแขนเราก็จะเอามาต่อกับตัว แขนนี้นะคะ ตัวนี้ไหล่ slope จะเป็น slope ลงไม่ได้ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อความสวยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้จะเป็น แขนตรงมาอย่างนี้ นะ ก็ทักแชทมาว่าอยากได้แขนตรงแบบนั้นเวลาแขนตรงๆแบบนั้นมันจะเหลือช่วงนี้เยอะนะคะ เราก็ทำเป็นรอยต่อตรงนี้ต่อไหลมาตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ใส่แขนนะคะแต่ถ้าเป็นโบราณจริงมันจะตรงๆแบบนี้นะคะโบราณ โบราณอ่ะมันจะตรงๆเวลาใส่มันก็จะแบบเหลือๆเยอะๆนะถ้าใครชอบก็ สามารถแจ้งแม่หม่องได้ว่าต้องการแบบโบราณจริงโบราณจังนะคะ มาทักแชทหลังบ้านคุยกันนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปกนะเป็นปกคือปกอันนี้ เราก็เย็บกลับปกด้านบนกับด้านหน้า แล้วเราก็เอามา ใส่ กับปกตรงนี้ ตรงนี้เราก็ เข้าอมเหมือนปกเชิ้ตเข้าไป แบบนี้นะคะ ตามนี้เนาะ โอเคจบข่าว